สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรีนะครับ ก็ กลับพบกันเช่นเคยครับก็เหมือนเดิมครับช่องทางการติดต่อนะครับ Line แอดนะครับมี at sign นำหน้าครับ ที จี หกสามตัวนะครับใครที่ต้องการจะส่งรูปพระมานะครับส่งมาทางช่องทางนี้นะครับแล้วก็เป็น คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับ อ่าส่งรูปมาจะดีกว่านะครับเพราะว่า บางทีโทรคุยแล้วอ่า ไม่เข้าใจไม่ตรงกันนะครับดูจากรูปน่าจะง่ายกว่านะครับก็อันนี้เป็น นามบัตรแล้วก็ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ อ่าวันนี้มีพระหายากอีกหนึ่งองค์มาให้ชมนะครับนี่ เป็นพระ เนื้อผงครับ แพร ห้าพันนะครับ ปีสองห้าสามสี่นะครับนี่ดูความเก่า ของทองนะครับนี่ วิธีดูแพรห้าพันครับที่ผมเคยทำคลิปสอนเอาไว้นะครับนี่ก็ดูพิมพ์พระนะครับ พิมพ์พระให้คมๆแล้วก็ดูด้านหลังนะครับนี่ตัวหนังสือฟอนต์หนังสือเห็นไหมครับนี่ ครับ ขอบเรียบร้อยนี่พวกนี้ต้องดีนะครับนี่เห็นไหมครับขอบ ตัดนี่คีบปิ้นด้านบนครับแล้วก็โอ้ย อ่า บริเวณขอบด้านข้างตรงนี้นะครับ อ่ะส่วนขอบด้านข้างครับก็มีบริเวณนี่หนึ่ง เห็นไหมครับนี่จะมีจุดอยู่หนึ่งจุดตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ขีดด้านข้างหนึ่งขีดนะครับ ด้านบนก็อ่าอันนี้จะมีรอยฝังตะกรุด นะครับนี่ ด้านล่างก็มีรูตะกรุดสองรูนะครับแล้วก็เดือยแล้วก็จุดเล็กๆตรงนี้หนึ่งจุดนะครับอ่าก็เป็นวิธีการดู แพรห้าพันนะครับ ปีสองห้าสามสี่นะครับทันถึงยุคนะครับนี่ อ่า เดี๋ยวสักครู่ผมหากล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงกล้องให้ดูนะครับ ปึ๊บ อ่ะมานี่ อ่ะพิมพ์พระได้แล้วมาดูเนื้อพระเห็นไหมครับนี่ ความแห้งความเก่าของทองนะครับ อันนี้เป็นทองในพิมพ์นะครับจัดสร้างน้อย หายากด้วย ทองนี่เก่าได้อายุนะครับเห็นไหมนี่มีจุดหนึ่งจุดบริเวณกลางจอนะครับ เส้นขอบตัดของบล็อกนะครับนี่ เส้นคมๆเลย อ่ะใครมีอยู่ที่บ้านก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ นี่ ดูดิความเก่าของทองครับ นี่แล้วก็ขีดหนึ่งขีดนี่กลางจอตรงนี้นะครับเข้าใจตรงกันนะครับทุกคน ความรู้ดีๆมีเยอะกดติดตามสิครับ อ่า นี่เห็นไหมฟอนต์หนังสือ พวกนี้คมๆเลย คีบขอบพวกนี้นี่สำคัญครับ นี่เรียบร้อย เห็นไหมครับ นี่ นี่พวกนี้เรียบร้อยครับ แล้วดูด้านบน นี่จะมีรอยตะกรุดอยู่นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่กลางจอนี่ ตะกรุดทองคำนะครับ นี่ แต่โดนทองแปะทับอีกทีหนึ่ง อ่ะ ก็มาดูด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ฟึบ เห็นไหม นี่มีเดือยด้านล่างครับ แล้วก็มีจุดอยู่ด้านนี่กลางจอนะครับ นี่รอยเดือยนี่ตรงกลางจอนี่ อ่ะ ผมอธิบายไปด้วยเข้าใจนะ นี่ตะกรุด อ่ะ เนี่ย ตะกรุด ผมจะไว้กลางจอ พูดตรงไหนก็จะไว้กลางจอนะครับ อ่ะ น่าจะเข้าใจตรงกันครับ นี่ เสียงโตๆนะครับ กลม ความเก่าของทองครับ พวกนี้ นี่ธรรมชาติ อ่ะ ก็คิดว่าเข้าใจนะครับ สำหรับสมเด็จแพห้าพันปีสองห้าสามสี่ เนื้อเกสรนะครับ ทองในพิมพ์ครับ ใครมีหลวงพ่อแพครับ อยากจะออก อยากจะขายหรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ ผมต้องสิงห์บุรียินดีรับใช้นะครับ สามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้ครับ Line แอดนะครับ ที จี หกสาม ตัวนะครับ ส่งมาทาง Line แอดนะครับ มี แอดไซน์นำหน้าครับ ที จี แล้วก็หกหกหกนะครับ อ่ะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ความรู้ดีๆครับ ยังมีอยู่ในช่องนี้ครับ กดติดตามสิครับ รออะไร อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ